สวัสดีครับผมมีหลายคนนะครับถามมาว่า ถ้าอยากจะปรับ Canva ของเรานะครับให้เป็น Dark Mode นะครับสามารถทำได้ยังไงนะครับ ก็ พอดีผมนะครับใช้ Canva Pro นะครับไม่รู้ว่า Canva ฟรีนะครับทำได้หรือเปล่านะครับก็ ลองทำตามนะครับกันได้นะครับก็ อย่างแรกนะครับให้เรากดไปที่ ตรงตั้งค่าบัญชีตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับเลือกมาที่ เนี่ยครับธีมนะครับผม เลือกมาที่ธีมตัวนี้นะครับ ก็ ปรับให้เป็นธีมแบบสว่างนะครับ หรือว่ามืดนะครับได้เลยนะครับ โดยถ้าซิงก์กับระบบก็ระบบของเราจะมีระบบ ถ้าเป็นกลางวันก็จะเป็น ธีมสว่างถ้าเป็นตกเย็นมานะครับคอมเรา ตั้งระบบให้เป็น ตอนเย็นมันก็จะเป็นพวก dark mode นะครับซิงก์กับระบบนะครับ ก็สามารถนะครับมาเลือก ปรับได้นะครับที่ ตรงนะครับนี้กันได้เลยนะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ ตั้งค่าบัญชีตรงนี้นะครับ ตั้งค่าบัญชี แล้วก็นะครับเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา ที่ตั้งค่าบัญชีนะครับก็ เลือกสว่างหรือมืดได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับถ้า อยากนะครับจะเปลี่ยน Canva ของเรานะครับให้เป็น ภาษาไทยนะครับก็กดเลือกตรงนี้ได้นะครับ หรือใครอยากให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ สามารถเลือกได้นะครับตรงนี้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น US นะครับ US นะครับระบบก็จะ เปลี่ยนเป็น ภาษาอังกฤษให้ทันทีเลยนะครับผมก็ สามารถไปปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ สำหรับภาษานะครับ ผมเปลี่ยนกลับเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ครับผมก็ สำหรับการนะครับ ปรับเปลี่ยนรูปแบบธีมนะครับของ Canva นะครับเป็น Dark Mode นะครับหรือว่าธีมสว่างนะครับก็ สามารถเข้าไปปรับกันได้นะครับ ตรงบริเวณตั้งค่าบัญชีตรงนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Canva ตัวฟรีนะครับจะสามารถนะครับตั้งค่าเป็น Dark Mode ได้หรือเปล่า ถ้า Canva ตัวฟรีนะครับตั้งค่าเป็น Dark Mode ได้ก็ฝากคอมเมนต์แจ้งด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องครูเชียงรายไอทีด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ